นี่อันนี้เป็นไอปูนาเนาะ นี่ปูนานะ พอดีกลางๆเนาะ นี่อันนี้เป็นตำปูปลาร้าเนาะ
ค่ะ
นี่สวัสดีครับพี่ครับลืมสวัสดีนะครับผม นี่อันนี้เป็นตำปูปลาร้านี่ คุณพี่มีหน้าร้านมาหรือว่าขายเฉพาะที่ตลาด
หน้าร้านจะเป็นร้านไก่นะคะ
ร้านอ๋อหน้าร้านจะเป็นร้านไก่เนาะ
ใช่ค่ะถ้าส้มตำจะมาขายอยู่
อยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดท้าย ชื่อร้านอะไรตำอะไรนะตำเคาะ
กบตำแหลกค่ะ
ตำแหลกอ่ะใช่ใช่เมื่อกี้มีตำแหลก
กบตำแหลก
กบตำแหลก
ใช่
นี่น่ากินมากอันนี้น้ำปลาร้าต้มเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้น่ากินมากนะดูสีสันนัวมาก มาฮะสั่งได้นะคะเอาอะไรครับ แม่ค้าอยากขายครับผม ตำมั่วครกหนึ่งโหนี่จะเป็นปูนาเลยนะ นี่ ปูนาเขาเรียกอะไรปูนานึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่นะลูกค้าก็รอเพียบเลยนะฮะหน้าร้าน นี่ อันนี้จะ
50 บาท
ตำปูปลาร้าครกละ50 บาทนะฮะนี่โหได้เยอะมาก
ตำมั่วนะคะ
ต่อไปจะเป็นตำมั่วนะฮะ
เสื้อดำ
ต่อไปจะเป็นตำมั่วตำมั่วที่นี่ขายครกเท่าไหร่ครับ
ครกละ50เหมือนกันจ้า
ครกละ 50 เหมือนกันนะ ตำซั่วนะนี่50 บาทโอ้ได้เยอะมากนะ สั่งได้ครับเอาตำอะไรครับ เอาตำ อะไรครับคุณพี่ ตำมั่วเนาะ เผ็ดๆนะ นี่นะอู้น่ากินมากนะ ตำซั่วนะปลาร้าหอมมาก อันนี้จะเป็นตำซั่วค่ะ อ๋อนี่คาดได้ครับพี่ได้
สั่งได้เลยจ้ะ เห็นไหมคะ ปลาร้า50 บาทจ้า
ก็จะเป็นตำซั่วของคุณพี่เขา เอาเผ็ดไหมครับคุณพี่ไม่ต้องเผ็ดมากเนาะ เผ็ด อ๋อไก่ย่างร้านเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้นี่เขาจะมีไก่ย่างนะที่นี่ นี่นะ โอ้น่ากินมากนะ ขายยังไงพี่เนี่ยขายตัวโอ้นี่ตัว100 บาท โอ้ตัวใหญ่มากนะ ย่างร้อนๆนะ นี่ทีเด็ดทีเด็ด
ตำปูปลาร้า อันนี้ตำมั่ว
อันนี้ตำมั่วนะนี่50 บาทเนาะตำมั่ว ใช่ครับใช่ของคุณพี่50 บาทนะตำมั่ว
ค่ะ
ตำป่ากับตำกระท้อน เป็นไร
ปกติจะติดแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ติด
อ๋อวันนี้ไม่ได้เอาไฟมา
ใช่ค่ะ
<laughs> ของหมดไปแล้วนะเติมของอีกแล้ว นี่ปูนานะปูนาโห อันนี้ก็50 บาทเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
50 บาทนะโหได้เยอะนะ50 บาท ดูน้ำปลาร้านัวมาก สั่งได้ครับส้มตำครับแซ่บๆ เอาตำอะไรดีครับ
รอตำกระท้อน
ที่ใช้เป็นพริก
403ค่ะ บอกคุณ
อ๋อลืมช้อนเอาขอโทษทีฮะ เดี๋ยวนะช้อน นี่อันนี้เป็น ตำกระท้อนนะโอ้โหน่ากินมากนะ
รอตำเลย
เดาได้แล้ว
ใส่จานเลยเหรอคะตำลาว
อันนี้ตำลาวนะ50 บาทเหมือนเดิม
อันนี้ตำลาว40
อ๋อตำลาว40 บาทอ๋อครับผม อันนี้เป็นตำป่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่ ตำป่าจะขายดีนะพี่เนาะ
ตำป่า
อันนี้เป็นตำอะไรครับ
อันนี้ตำลาว
ตำลาว
ตำลาวเผ็ด
ตำลาวเผ็ดนะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
น่ากินมาก มะนาวช่วงนี้ไม่ค่อยแพงนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ถูกลงหน่อย
ถูกลงหน่อยเนาะ
ส้มตำสั่งได้ค่ะ
อันนี้เป็นตำลาว
อันนี้ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า อันนี้เป็นใส่จานนะ นะดูนะโอ้โหดูสีสันน่ากินมากนะ นี่ ดูที่นี่ปูตัวใหญ่มาก ขอบคุณมากนะพี่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปลงให้